สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าตำนานหลอนกับผมอาจารย์โทนโหนเรื่องผี ใน อี พี นี้นำเสนอตอนไม่น่ารับมาเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นสิบกว่าปีมาแล้ว เป็นประสบการณ์หลอนของคุณชิว คุณชิวมีอาชีพเป็นครู มีที่พักอาศัยอยู่ย่านห้วยขวางกลางกรุงเทพมหานครนี่เอง มีอยู่วันหนึ่งผู้ปกครองและลูกศิษย์ที่อยุธยาซึ่งสนิทชิดเชื้อกัน ชวนให้ไปเที่ยวบ้าน คุณชิวก็เลยขับรถเดินทางไปเยี่ยมบ้านลูกศิษย์ที่อยุธยา ตามคำเชื้อเชิญของลูกศิษย์และผู้ปกครองรายนี้ ด้วยความที่ไม่ได้พบปะกันเป็นเวลานาน เลยพูดคุยสังสรรค์กันอย่างถูกคอเป็นเวลาครึ่งค่อนวัน จนไปกระทั่งถึงเวลาเย็น ทานข้าวเย็นด้วยกันเสร็จ ก็ยังไม่หนำใจ นั่งคุยเล่นกันต่ออีกพักใหญ่ เผลอแป๊บเดียว เวลาก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืน คุณชิวจึงขอตัวกลับบ้าน ขากลับเข้ากรุงเทพมหานคร แกใช้เส้นทางถนนสายเอเชีย เข้าพหลโยธิน ผ่านมาจนเวลาประมาณเกือบจะตีหนึ่ง ก็มาถึงทางเชื่อมถนนวิภาวดี แถวบริเวณหน้าฐานทัพอากาศ ตรงนั้นเองคุณชิวเห็นผู้หญิงสองคน ใส่ชุดไทยประยุกต์ ยืนรออยู่ใต้สะพานเข้าฐานทัพอากาศ คุณชิวเห็นแล้วก็คิดว่าพวกเธอคงมาจากงานเลี้ยงภายในกองทัพอากาศ คงจะเป็นงานเลี้ยงธีมชุดไทย ก็เลยใส่ชุดไทยมา งานเลี้ยงคงจะเลิกแล้ว ก็เลยพากันออกมาโบกรถแท็กซี่กลับบ้าน อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับ ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีแอปพลิเคชันเรียกรถสาธารณะ ดังนั้นในยุคนั้นเนี่ย ถ้าใครกลับบ้านดึกๆดื่นๆ ก็จะต้องออกมาโบกรถแท็กซี่อย่างเดียว พอผู้หญิงสองคนนั้น เห็นรถคุณชิววิ่งผ่านมาแต่ไกล ก็ยกมือโบกรถ คุณชิวก็มองไปรอบๆ แล้วก็เห็นว่านอกจากรถของตัวเขาแล้วเนี่ย ไม่มีรถคันอื่นวิ่งผ่านไปมาบริเวณนั้นเลย ด้วยเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจที่จะจอดรถพูดคุยกับหญิงสาวทั้งสอง ว่าต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรหรือไม่ ตามประสาคนมีน้ำใจ เมื่อรถจอดเทียบตรงหน้าหญิงสาวทั้งสอง คุณชิวก็ลดกระจกลงแล้วเอ่ยถามว่า มีอะไรให้ผมช่วยไหม หญิงสาวคนหนึ่งตอบกลับมาว่า พี่ หนูรบกวนหน่อยสิ ช่วยไปส่งเพื่อนหนูแถวรัชดาหน่อยได้ไหม คุณชิวเห็นว่ามันเป็นทางผ่านไปบ้านตนเองอยู่แล้ว จึงตกปากรับคำว่าเดี๋ยวจะไปส่งให้โดยความว่าเห็นใจที่เป็นผู้หญิง มาโบกรถดึกๆดื่นๆ แล้วก็ดึกมากแล้วตอนนี้ก็ไม่เห็นรถจะมีสักเท่าไหร่ในย่านนี้แถวนี้ พอคุณชิวรับปากว่าจะมาส่งหญิงสาวคนหนึ่งที่ถนนรัชดา ผู้หญิงทั้งสองคนนั้น ก็หันไปล่ำลากัน ก่อนที่หญิงสาวคนหนึ่ง ที่บอกว่าจะไปลงแถวรัชดา จะเปิดประตูรถก้าวขึ้นมานั่งเบาะหน้าคนขับข้างๆกับคุณชิว หลังจากนั้น คุณชิวก็มองไปที่กระจกข้างฝั่งซ้าย เพื่อจะดูเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ ที่มาส่งเธอขึ้นรถ ปรากฏว่าพอหันไป หญิงสาวคนนั้น หายไปอย่างรวดเร็ว ชนิดที่คุณชิวก็ไม่ทันสังเกตว่า เธอหายไปไหน หายไปได้อย่างไร แต่คุณชิวก็ไม่คิดอะไรมาก ออกสตาร์ทรถเพื่อจะกลับบ้านและไปส่งหญิงสาวอีกหนึ่งคนต่อ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาดึกดื่นแล้วรวมตีหนึ่งแล้ว หลังจากที่หญิงสาวคนนี้ขึ้นรถมาระหว่างที่คุณชิวขับรถไป ก็รู้สึกว่าตัวเองร้อนเหงื่อตก ทั้งๆที่แอร์บนรถมันก็เย็น คุณชิวก็เริ่มรู้สึกตะขิดตะขวงใจ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก และพยายามชวนหญิงสาวชุดไทยคุยด้วยเพื่อลดบรรยากาศที่มันวังเวงลง คุณชิวถามเธอว่า ไปงานเลี้ยงมาเหรอครับถึงใส่ชุดไทยแบบนี้ หญิงสาวตอบกลับโดยนั่งหน้าตรงไม่หันมาสบตาทางผู้ถามว่า เปล่าครับพี่ หนูจะไปรำแก้บน คุณชิวก็แปลกใจและตกใจ จึงถามต่อไปว่า รำแก้บนตอนตีหนึ่งเนี่ยนะน้อง รำที่ไหนครับ รำตรงไหน แต่หญิงสาวชุดไทย ก็ตอบสั้นๆว่า เดี๋ยวพอถึงตรงนั้น หนูจะบอกพี่เอง ระหว่างที่นั่งมาในรถหญิงสาวก็เริ่มฮัมเพลงไทยเดิม มือไม้ก็ออกท่าฟ้อนลำเหมือนซ้อมลำไปเรื่อย สร้างความหลอนให้กับคุณชิวขึ้นมากพอสมควร แต่เท่านั้นมันยังไม่พอ เมื่อรถวิ่งผ่านถนนวิภาวดีมาถึงแยกเกษตร ซึ่งตรงบริเวณนั้นมีแสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางเยอะและสว่างมาก แต่เมื่อคุณชิวมองไปตรงกระจกด้านรถ กลับไม่เห็นเงาของหญิงสาวคนนั้น เห็นแค่เบาะว่างๆ แต่เขาเห็นเงาของตัวเองตามปกติ เมื่อหันไปมองข้างๆ ก็ยังเห็นหญิงสาวชุดไทยคนนี้นั่งอยู่ที่เดิม แต่มันกลับไม่มีเงาสะท้อนของเธอในกระจกรถ คุณชิวพยายามขับรถผ่านแสงไฟไปเรื่อยๆ แล้วมองไปกระจกหน้า เพื่อจะเช็คให้ชัวร์ ภาพที่เห็นเหมือนเดิม เขาเห็นภาพเบาะที่ว่างเปล่าไม่มีคนนั่ง ไม่มีเงาของผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่กระจกหน้ารถ แต่พอหันกลับไปมองข้างๆ หญิงสาวคนนั้น ยังคงนั่งซ้อมรำอยู่เหมือนเดิม ถึงนาทีนี้ คุณชิวรู้ตัวแล้วว่าเจอดีรับผีขึ้นรถเข้าซะแล้ว แต่จะให้ทำยังไงได้ เมื่อมาถึงขั้นนี้ ก็ต้องทำใจดีสู้ผีไปก่อน หลังจากตั้งสติได้ เขาเหยียบคันเร่งเต็มที่ ระหว่างนั้น หญิงสาวชุดไทย ยังดันหันมาชวนเขาคุยซะด้วย เธอถามขึ้นมาว่า พี่กลับดึกแบบนี้บ่อยไหมคะ คุณชิวก็ยังสติดีใจดีสู้ผี ตอบกลับไปว่า ไม่บ่อยหรอกครับ นี่ครั้งแรกเลย พอดีพี่ไปอยุธยามา สาวชุดไทยก็ตอบกลับมาว่า นึกว่าบ่อย ถ้าพี่กลับดึกบ่อยๆรับหนูด้วยละกันนะ หนูอยู่แถวนั้นล่ะค่ะ จากนั้นคุณชิวก็ไม่พูดอะไรเหยียบคันเร่งพารถคู่ใจเข้าสู่ถนนรัชวิภาเข้ารัชโยธิน แล้วก็เข้าสู่ถนนรัชดา จึงหันไปถามหญิงสาวปริศนาชุดไทยว่า น้องจะลงตรงไหนครับ หญิงสาวชี้มือไปข้างหน้าแล้วบอกว่า ตรงนั้นค่ะพี่ หนูจะลงตรงนั้น คุณชิวถึงกับตกใจเมื่อเห็นจุดที่หญิงสาวชุดไทยคนนี้ชี้ไป เพราะมันคือตรงบริเวณโค้งร้อยศพหน้าศาลอาญารัชดา คุณชิวรีบจอดรถให้เธอลงทันใดเมื่อหญิงสาวเปิดประตูก้าวลงไปจากรถ ก็ยังอุตส่าห์หันมายิ้มแล้วยกมือไหว้คุณชิว แล้วพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณค่ะพี่ที่มาส่ง คุณชิวจำได้ขึ้นใจว่ามันเป็นรอยยิ้มที่หวานจะเยือกชวนสยองมาก แต่เขาก็ยังใจดีสู้ผี ยังอุตส่าห์ตอบกลับไปว่าไม่ไม่เป็นไรครับ จากนั้นคุณชิวก็รีบติดเครื่องยนต์เพื่อจะรีบบึ่งออกจากบริเวณนั้นทันที แต่พอเงยหน้ามองขึ้นมาอีกที ก็เห็นภาพหญิงสาวคนนั้น ไปโผล่อยู่ตรงเกาะกลางถนนบริเวณใต้ต้นโพที่เต็มไปด้วยผ้าแพรหลากสีที่ผู้คนมากมายนำมาผูกไว้ที่ใต้ต้นโพและศาลเพียงตามากมายที่วางอยู่บริเวณแถวนั้นรวมถึงบรรดาม้าลายปลอมที่ผู้คนนำมากราบไหว้ณสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นบริเวณโค้งร้อยศพ หลังจากนั้นหญิงสาวชุดไทยก็เริ่มแสยะยิ้มฟ้อนรำตามที่เธอบอกคุณชิวว่า เธอจะมารำแก้บน ส่วนคุณชิวตอนนี้ไม่ชิวแล้วชิวไม่ไหวรีบเหยียบคันเร่งแบบขนหัวลุกกลับที่พักทันที พอถึงที่หมายแทนที่จะอาบน้ำอาบท่าเข้านอน ก็รีบยกโทรศัพท์เข้ามาเล่าเรื่องนี้ให้กับทีมงานและแฟนรายการเดอะช็อคได้ฟังทันทีชนิดที่เพิ่งโดนผีหลอกมาหมาดๆและเอามาเล่าสู่กันฟังต่อทันทีทำให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวช็อคสตอรี่เรื่องราวสุดสยองที่เดอะช็อคขอบันทึกไว้และนำมาเล่าต่อให้ท่านได้รับฟังอีกครั้งกับช็อคสตอรี่ใน อี พี นี้ ไม่น่ารับมาเลย ถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วถูกอกถูกใจ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ